ตรงนี้เนี่ยก็คือของที่มีชื่อเสียงของร้าน
ปลาชิ้นทอด แล้วก็นี่ปลาจาระเม็ดทอด
กุ้ยช่ายผัดตับ
กุ้ยช่าย
คอหมู
ค่ะ
ผัดเกี๊ยมชาย
ใช่กันก็คือต้มยำน้ำใสนะคะ นี่เจ๊ต่ายกินมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะคะอันนี้ก็ยังทานนานมาก
นานมาก
<laughs> ใช่แบบนั้นเลยแล้วก็ชิมโอ้โหเนี่ย
อร่อยมาก
อืม
ก็บอกว่าไฟแรงแล้วตับแข็ง
แต่ว่าตับไม่ได้ทานเหล้า
ตับไม่แข็งทานไหมฮะ
ไม่ค่อยได้
ทานทาน
เออใช่
แข็งเหมือนจะแข็งนะ
ทาน
<laughs> ได้
ฮะ ใช้ไฟแรง
ใช้ไฟแรงไปหน่อย
ค่ะ
สวัสดีค่ะแวะ HATYAI นะคะ ขอเชิญชิมที่ร้านปลาทอดกระเทียมนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ
สวัสดีครับที่นี่รายการละละลายละลายลิ้นครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนจันนิเวศนั่นเองนะครับซึ่งถนนนี้เนี่ยมาจากสี่แยกสุดสายสามนะครับเลี้ยวตรงเข้ามาสามร้อยเมตรนะครับจากโรงแรมฟลอริดาคุณจะเจอสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนภัตตาคารย่อมๆนะครับแต่เชื่อไหมครับอยู่ในซอยขนาดนี้ร้านอาหารนะครับคาข้างไปด้วย ลูกค้านะครับที่มากินนะครับมากินเลยไม่ได้นะครับจะต้องโทรมาจองสั่งอาหารก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณรอนานนะครับเพราะว่าร้านอาหารนี้ผมเข้าไปดูข้างในแล้วครับพ่อครัวแม่ครัวยิ้มแย้มแจ่มใสค่อยๆทำค่อยๆกวนครับแต่ผมบอกไว้เลยว่ารสชาติสุดยอดครับแขกรอเราอยู่ข้างในแล้วครับอ้อลืมบอกไปเลยว่าร้านนี้เนี่ยถ้าคุณมองหาป้ายนะคุณจะมองหาไม่เจอนะฮะเพราะว่าร้านนี้ไม่มีป้ายหลายคนเรียกร้านนี้ว่าร้านในตำนานปลาเทพในตำนานหลายคนเรียกว่าร้านอาแปะหลายคนก็เรียกว่าร้านแว่นหลายคนเรียกว่าแปะเหงื่อแตก เรียกไปต่างๆนานาแต่ว่าคือร้านนี้ร้านเดียวสถานที่นี้แหละครับที่ผมกำลังจะพาทุกคนมาลิ้นละลายกันตามเข้ามาเลยครับ พี่บีสวัสดีครับ พี่ต่ายสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ เพื่อนๆครับ นี่ก็คือพี่ต่ายกับพี่บีนะครับผมก็เป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดไมค์แป๊บหนึ่ง รายการเราเรียวมากก็คือตอนเปิดไมค์เนี่ยเราก็ยังบอกให้รู้ว่าเรากำลังเปิดไมค์เพื่อนๆครับ
ให้รู้เลยว่าเปิด
พี่บีกับพี่ต่ายเนี่ยก็เป็น แขกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแขกของรายการในสัปดาห์นี้นะฮะซึ่งรายการละลายลิ้นเนี่ยผมต้องบอกตรงๆเลยพี่บีกับพี่ต่าย เพราะว่าพี่ต่ายเนี่ยชวนผมมากินตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะผมถึงเพิ่งรู้จักร้านนี้ แล้วก็แบบเฮ้ยอร่อยมากพี่ต่ายเราต้องมาละลายลิ้นกัน
ใช่ ค่ะใช่ยืนยัน
เนาะ
confirm เลย
ถูกนี่คือคน HATYAI แบบ native เลยนะพี่ต่ายกับพี่บีเนี่ยก็เป็นผู้บริหาร
ค่ะ
เอ พี เค นะครับซึ่งเป็นโรงงานนะครับผลิตไม้ยางพารานะครับแปรรูปไม้ยางส่งออกนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นคน HATYAI ก็วนกันไปวนกันมาเด็กที่ดาเราเด็กยวยสอยู่
อยู่แถวนี้
เอส เอ็ม อี อยู่ หอการค้าเนาะวนไปคอพอ
คอพอ ใช่วนไปวนมา
นะฮะ แล้วก็แน่นอนเป็นสายกิน
สายกินดูหุ่น
ดูหุ่นก็รู้
ก็รู้
อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์งวดนี้จะออกตองสอตองสูงนะครับ
<laughs> เรียงกัน
ตรงนี้เนี่ยก็คือของที่มีชื่อเสียงของร้าน
<laughs> ค่ะ
เนาะจริงๆก็มีชื่อเสียงผมไปดูข้างหลังมาเมื่อกี้เนี่ยมีหลายอย่างเลยที่เราไม่ได้สั่งเนาะแล้วโต๊ะอื่นสั่งด้วยแสดงว่าร้านเนี่ยอะไรก็อร่อย
ใช่ ใช่ ทุกอย่างค่ะทุกเมนูแล้วดูจากแขกที่เข้ามาลูกค้าที่เข้ามาในร้านนะคะ confirm ได้แน่นอนว่ามีลูกค้าประจำเนี่ยเยอะมาก
อ่า ถูกเนาะเมื่อกี้อ้าวกลับตากล้องกลับมาก่อน <laughs> ถ่ายเราถ่ายเรา
<laughs> ให้ดู
นะครับนี่ก็คือมีของที่แบบพี่พี่ต่าย love เราอาทิตย์ที่เรามากินก็ love พี่บีก็ชอบ มีอะไรบ้างอ่ะ
ค่ะ
ตรงเนี้ย
ที่ชอบมากๆเดี๋ยวให้พี่บีแนะนำก่อนของพี่บีนี่ชอบอะไร
กินเลย
อันนี้ครับอันนี้เป็นปลาปลาชิ้นทอด
บ้างคะ
อ่า
อันนี้อร่อยมากกินกับ
ครับพริกน้ำปลาของที่นี่เนี่ยเขาอ่ะใส่ใส่มีความเปรี้ยวใส่มะนาวด้วยแล้ว
พริกน้ำปลา ใช่
ไม่เหมือน
อร่อย
อร่อย
ใคร
คล้ายๆกับอมซีฟู้ดนะพี่
มาก
ใช
บีอืม
ถูกถูก่ถูก อันเนี้ยหมดก่อนเพื่อนต้องเติมตลอดปลาจาระเม็ดทอด
หมดก่อน
ครับ
อันนี้ก็
ค่ะ
อร่อยมาก confirm
อ่า
อ่านี่
ปูชายผัดตับ
กุยกุยช่าย
อ่า
สมัยเราเด็กๆเนาะต้องผัดตับ
อันนี้อร่อย ครั้งที่แล้วมายังติดใจอันนี้ก็คือกระเพาะหมู
ค่ะ
กระเพาะหมู
ค่ะ
ผัดเกี๊ยมชาย
ใช
ใช่
่
อันนี้เด็ดมากขอบอก
แล้วก็ที่ที่ชอบที่ต้องทานพร้อมกันก็คือต้มยำน้ำใสนะคะของเขาจะเป็นอะไรที่เหมือนรุ่นหม่าม้าป๊าป๊าเราทำให้กินรสชาติเราจะรู้สึกแบบนั้น
อืม ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องแล้วรสชาติแบบว่าไม่รุนแรงรสชาติแบบคนจีนๆอ่ะ
อ่า
เมื่อกี้อ่ะไปดูตอนเขาต้มเขาต้มเสร็จแล้วก็ตอนมาเทอ่ะอีเขาค่อยๆเทค่อยๆเทแล้ว
จีนๆแบบเรา ค่ะ อ่า
อ่า
บอกว่าทำไมต้องเทเบาขนาดนี้แกบอกว่าแกบีบมะนาวอยู่ข้างล่างถ้วยแกไม่ได้ต้มมะนาวไปแล้วแกค่อยๆตักมาแกบอกเดี๋ยวมะนาวเนี่ยมันตีออกมาแล้วขุ่น
อ่า ใช่ใช่
แบบเฮ้ย
เทคนิคเทคนิค
มีอย่างนี้ด้วย
ใช่ <laughs> เทคนิค
ได้กลิ่นก็จะหอมหอมมะนาวอ่า
ใช่ คือทั้งถ้วยเนี่ยเพื่อนๆเรารู้เลยเมื่อกี้ไปดูข้างหลังใช้มะนาวแท้ชัวร์ confirm
ครับ
แล้วก็ของที่ใช้ มามาทำอาหารนะ สดใหม่สะอาด เมื่อกี้ไปดมมาแล้ว
อืม
ดมตอนดิบๆ
ชัดเจน
<laughs> แต่ว่าคนแถวนี้ก็รู้จักร้านนี้เป็นอย่างดี
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
นะเราไม่ใช่คนแถวนี้เราก็ตามคนแถวนี้มากินแล้วก็เฮ้ย ดีอ่ะ ต้องมาละลายกัน
ละลายละลายลิ้นกันนะคะ
กินเลยพี่มา
ชิมเลยนะคะมา
ชิมเลยชิมเลย
อันนี้ ที่เด็ดที่สุดของเขาเนี่ยก็คือปลาจาระเม็ดเทพ
อืม เอาเจ๊แกะเลยครับ
เจ๊แกะเลยนะคะขออนุญาตลืม
อ่า ขออนุญาต
ขออนุญาตที่เด็ดก็คือ
ขออนุญาตกินกระเทียม
กระเทียมของเขาเนี่ย
<laughs> กินด้วย
จะ ทั้งหอมทั้งกรอบแล้วก็พอกินกับปลาที่สดแล้วก็น้ำจิ้มของเขาเนี่ยที่ไม่เหมือนใคร
อืม อืม อืม
แล้วสำหรับเจ๊ต่ายเนี่ยจะชอบมีน้ำจิ้มบ๊วยเข้าไปด้วยนิดนึง
อ๋อ
มันจะมีความเปรี้ยวความหวานก็แล้วแต่สูตรของใครนะคะ
เอา
ครับ อันนี้เดี๋ยวคนจะไม่ได้ยินพี่บีกับเจ๊ต่ายพูดดังๆนิดนึงนะครับ
จัดเลย
ดูไมค์เราก็ไม่มีการซ่อนนะครับ
ได้ค่ะ
เราตั้งไมค์อยู่บนโต๊ะไม่เหมือนรายการชาวบ้าน
ได้เห็นเลย
อ่านี้
ค่ะ
อ่า
ชิมก่อนชิมก่อนอ่ะตักให้ภรรยา
โอ้
ค่
ก่อน
โห ปริ้ง
ะอื
สวย
มสวยของเรา
อ้าวแล้วเมื่อกี้เราจะแกะจาระเม็ด
ดาวจะ
แล้วก็พูดถึงกระบอก
<laughs> หลบหลบไปเลยนะคะเอาใหม่
จระเม็ดหลด
รายการเราไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
จระเม็ดตัวหลดไปก่อนตอนนี้ก่อน
สงสัยต้องให้
อ่าโอเค อ่ะเราก็มากินเพราะว่ากระพงก็อร่อย
ให้เตี้ยงชิมดู
อาทิตย์ที่แล้วกินรู้สึกว่ากิน
หมดไป
หมดไปหลายจาน
ใช่ค่ะสามสี่ตัว
แต่ว่าของเด็ดนี่จริงเลยเหมือนที่พี่บีบอก ก็คือพริกน้ำปลาเขาเนี่ย
เนาะ
คือพริกน้ำปลาเขาเขาวางแผนว่าใส่อะไรก็อร่อย
อ่าใช่
ถูก
เพราะว่ามีรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มคือครบ
แล้วก็ต้องเติมตลอดด้วยค่ะน้องเตี้ยง
เนาะ ใช่
ไม่พอทุกที
เราก็ราดเสร็จแล้วก็กระเทียมมาราดใส่พริกลงไป
ราดเสร็จ อ่าใช่แบบนั้นเลยแล้วก็ชิมโอ้โหชิมนะคะ
นะครับ
อร่อย
เราต้องดูเนี่ย
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก confirm ครับ
ชัดเจน
อืม
<laughs>
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ชิมต่อแกะนางเลยนะคะ
แกะนางเลย จระเม็ดนางพร้อมแล้วจ้ะเจ๊แกะเลยจ้ะ
อ้าว
อ่าเจ๊เอาเลยเจ๊เลยจ้ะ
เจ๊เลยนะจ๊ะโทษนะจ๊ะ
เจ๊จิ้มเลย
สังเกตนะคะว่ามันจะกรอบมากและเนื้อจะสด
อื ม
ไม่รู้เขามีเทคนิคการทอดอะไรซึ่ง
เอาไมค์มาใกล้ๆได้ยินเสียง
ทุก ทุกโต๊ะทุกโต๊ะที่นี่ต้องสั่งอันนี้แล้วที่สำคัญนะคะราคาไม่แพงด้วย
อืม
อืม ใช่ใช่
ถูกใจประชาชนมาก
ถูก
อืม
อืม
ถ้าจะให้เด็ดก็เติมมะนาว
ครัวครัวสะอาด ครัวสะอาด
ครัวสะอาดมาก
สถานที่ก็สะอาดแล้วก็
เพื่อนๆคงเห็นแล้วพี่บีเมื่อกี้ไปถ่ายแล้วครัวสะอาด
ใช่ใช่
ที่เตรียมครัวนะ ไม่มีแบบเศษเศษสกปรกขยะเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมสะอาดมาก รสชาติกลมกล่อม
เมื่อกี้กระเทียมเนี่ยไปดูเขาทำมา เขาบอกว่ากระทะเนี่ย
อืม
เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเขาทอดเนี่ยทีเดียวนะ เขารู้อยู่แล้วว่าเขามีปลาเนี่ยจะออกกี่ตัว
อืม
แล้วเขาทอดกระเทียมอ่ะทีเดียวเสร็จน้ำมันเขาทิ้ง เขาไม่ใช้ซ้ำ
ใช่ โอ้ดีมากแปดตัวนี้ของพวกเราหมดเลยค่ะ
<laughs> อย่าไปพูด
โอ้
เขาไม่ได้กินคนละโต๊ะเขากินตัวละคนละตัว
อย่าไปบอก คนละตัว
ใช่ใช่
อร่อยจริง confirm
อ่ะอ่ะอ่ะกิน
อ่า
อ่ะลุยต่อ
จระเม็ดจระเม็ด
อ่าเตียงชิมชิมเลยชิม
เจระเม็ดต่อ
จระ
เลย
อ่ะชิม
เม็ด
อ่า
กรอบมาก love อ่ะ นี่พวกสายพวกที่แบบชอบกระทงกระเทียมแบบนี้เนาะ
love ไหมอ่ะ ต้องมา
ใช่อย่า อย่าลืมกระเทียมอย่าลืมกระเทียมใส่กระเทียมเยอะ
อืม อืม ใส่กระเทียมไม่เยอะแล้วก็ใส่พริก
เติมเติม อืม อร่อย
อืมอร่อยอ่ะ
เนาะ
นี่หกกับเอ็มเนี่ยจริงๆก็มาแต่ว่าติดลูกติวติวลูกใช่ไหม
ใช
ใช่วันนี้ติวลูก
่
เสียใจด้วยนะวันนี้หกกับ
เสียใจนะคะ
หกกับเอ็มเธออดกินเธอค่อยมาวันหลัง กินทอดไปแล้วใช่ไหมเราก็ขออนุญาตซดอะไรแบบว่าคล่องคอคล่องคอเบาๆนิดนึง
หนึ่ง ค่ะใช่
พูดก็พูดเถอะพวกใบมะกรูดเนี่ยเวลาผมกินต้มยำมาผมเคี้ยวด้วยนะ
ใช่ แล้วเหรอโอ้
อืม
แสดงว่า
ดูเป็นสายแบบนี้ไหม
เฮลที
healthy
อื
่
ม
ลองชิมดูลองชิมดู
ไปชิมต่อนี่คู่กัน
ต้มยำแบบว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรมากเพื่อนๆ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ซดไปได้กลิ่นมะนาวหนึ่ง
อืม อืมขึ้นเลย
สอง พวกมะกรูดพวกเครื่องเครื่องของเขาเนี่ยตะคงตะไคร้เนี่ยได้กลิ่น
ขึ้นเลย สดสด
ใช่แล้วก็รู้ว่าไม่ได้มีแบบ เติมเยอะๆๆเพื่อแบบแปลกปลอมเยอะๆอ่ะ
อ่า
อันนี้คือแบบใสๆเลยน้ำใสเหมาะกับคนใสๆแบบเรา
ใสใส
ใสๆใส
ใสมาก
เนี่ยค่ะ
มาก
หัวใส
<laughs> อย่าว่าเขาสินี่ก็ไก่เกือบใสแล้วเหมือนกัน
เออ เออ
นี่เลย
อืม
แล้วแล้วสังเกตปลาเนื้อปลาเขาสด
อืม
อืม
พอเนื้อปลาสดแล้วมันจะหวาน
ใช่ใช่อันนี้เป็นของโปรดของพี่บีใช่ไหม
เตรียมใจ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นี่ผมครั้งที่แล้วผมมากินผมก็ชอบอันนี้ก็คือว่าคืออะไรกระเพาะหมูผัดเกี๊ยม
ค่ะ
อ่าใช่ถูก
ฉ่าย
ใช่
ต้อง
อืม
กระเพาะก็ทำอร่อยมากขอบคุณคร
อันนี้ของโปรด
ใช่ใช่เขาทำ
ับ
ครับ
รสชาติอร่อย คือเกี๊ยมฉ่ายเขาอร่อยอ่ะ
อืม
อืม
อืมเป็นไงบ้าง
แล้วก็หมูเหมือพอเขาเตรียมดีเนาะก็จะแบบว่าผัดออกมาแล้วอร่อยอ่ะ
ใช่ กระเพาะก็ทำมาแบบ
อืมสะอาด
ไม่มีกลิ่น
ใช่ เออรสชาติดี
อืม
เป็นไงเป็นไง
โดนนะ
คือน้ำนางอร่อยมีความเปรี้ยวมีความเหมือนราดหน้า
อืม
มีเหมือนเหมือนราดหน้า
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าได้เกี่ยมฉ่ายมาทำให้แบบได้รสชาติไม่เหมือนราดหน้าอย่างเดียวเปรี้ยวขึ้นมาด้วย
ละมุนขึ้น
อืม
แล้วตัวกระเพาะ
กระเพาะก็ดี
ก็บอก
กระเพาะก็ดี
กระเพาะก็ดีเนาะ
ใช่ใช่กระเพาะ
สด
อืม
ดีมาก
อืม เนี่ยเคี้ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็จะละลายเลย
แล้วต้องอย่าลืม รู้สึกเลยเนาะตัวกระเพาะใช่ไหม
อืมอันนี้เนี่ยครั้งที่แล้วกินก็ชอบแหมชอบทุกอย่างเลย
อืม
<laughs> อันนี้เนี่ยคืออะไรพี่บี
อ่ากุ้ยช่ายผัด
อืม
ตับ
ครับ
ผัดตับอ่าผัดตับหมูนะฮะ
อ่า ใช่
อร่อยเล
อร่อยิมากอร่อยมาก
ศเลิศเลิศ
ซึ่งเมนูนี้เนี่ยอย่างที่น้องเตี้ยงบอกหาทานยากแล้วเหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้ที่มาผัดกับตับ
ใช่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  ใช่อันนี้คือกินแล้วคิดถึงแบบเด็กๆอ่ะ
อ่าสมัยเราเด็ก
เด็กๆพวกเนี้ยมันจะมี แล้วก็ร้านข้าวกงข้าวแกงสมัยเราเด็กๆเนาะมันจะมีพวกขายเนี่ยที่เอามาผัดแบบเนี้ย
ๆอ่า ใช่
หอมมากเพื่อน
นี่ปลาอีกนะฮะ
อ่าปลาปลา
ปลา ปลากระเทียม
ๆดีอ่ะ
อืม ดีงาม ดูดี อร่อยเนาะ
นี่ต้องเติมต้องเอาพริกน้ำปลาเพิ่มหน่อย
เติมเติมเติม เพิ่มไม่บอกแล้วหมดแล้วสองคน
<laughs> หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
บอกแล้วตามสูตรนี่นี่เจ๊ต้อง
นี่สูตรเจ๊คืออะไร
นี่ต้องบวยนิดๆแล้วก็น้ำปลาหน่อย
อืม
อ่า
อื ม
ๆนี่แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็กระเทียมต่อ
อันนี้เนี่ยเมื่อกี้เห็นเขาทำเพื่อนๆ คือเขาอะเตรียมไว้แล้วแหละ เป็นตับกับไอ้นี้แหละ แล้วก็เขาก็ก่อนจะใส่เครื่องเขาก็เอาลงไปผัด
ค่ะ
แล้วก็ผัดไฟเบามาก เมื่อกี้เลยถามเขาว่า
อืม
<laughs> ไปผัดไฟเบาค่อยๆกวนอย่างนี้เขาบอกว่าไฟแรงแล้วตับแข็ง
อ๋
อ่าแล้วก็เดี๋ยวผัก
อ๋อเดี๋ยวตับจะ
อ
มันจะไม่ไม่โอเคคือเฉา
แข็ง
ครับครับครับ
อืม
เขาก็แบบว่าค่อยๆผัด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 ไปเรื่อยๆ
อ่า
เราก็แบบว่า อ๋อเลยว่าตับเนี่ยถึงเขาไม่แข็งไงดีนุ่ม
ตับไม่แข็งคง
เออแปลว่าตับไม่ได้ทานเหล้า
ตับไม่แข็งเพราะไม่ทานเหล้า
ไม่ค่อยได้ดื่มไม่ค่อยดื่ม
ทานไหมฮะ
นะทานทานทาน
เออเออได้
แข็งเหมือนจะแข็งนะฮะ
ได้
ใช้ไฟแรง
ใช้ไฟแรงไปหน่อย
ค่ะ
ใช้ไฟแรงไปหน่อยตับจะแข็ง เด็ดมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเนี่ยกับพี่ต่ายพี่บีเนี่ยขอกินก่อน
อ่าใช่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 
เนาะแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามมานะฮะ ร้านเนี่ยไม่มีชื่อแต่ผมบอกเลยเลยเนี่ย อยู่ตรงข้ามกับเนี่ยแหละศูนย์แปลภาษายื่นวีซ่าวิชั่นทัวร์
ค่ะ
โปรโมทให้วิชั่นทัวร์ไปด้วยในตัวนะครับ เราเห็นซ้ายมือก็คือวิชั่นทัวร์ขวามือก็คือร้านปลาเทพในตำนานนั่นเองมีหลายชื่อมาก
ใช่ confirm แน่นอนอร่อย
ใช่
นะ
อร่อย
ที่สุด
ครับผม
ครับผม
ขับมาง่ายๆ หลังจากแยกฟลอริดาเข้ามา สามร้อย เมตร ร้านอยู่ขวามือ เตรียมจอดซ้ายมือด้วยนะเดี๋ยวจะไม่มีที่จอด
ใช่ใช่ใช่ มีที่จอด
นะครับ วันนี้ผมนะครับกับพี่ต่ายพี่บีนะครับ ขอตัวทานก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วเราเจอกัน อี พี หน้าจะไปร้านไหนนะครับ มีแขกคนไหน ติดตามนะจ๊ะ โอเค
โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่บีครับสวัสดีครับพี่ต่ายครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
บาย